สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ <laughs> เหลืองามย่ำดีคือเก่าครับสิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์เงินสด นะครับ L ห้าสองสองแปดครับอยู่บ้านหนองเสาเล้าตำบลหนองเสาเล้านะครับอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ของคุณพ่อยนต์นะครับผลเรา หนังใส่แว่นทุกคนนะครับลูกชายเพิ่นซื้อให้นะครับ อ้ายเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับ ไปละเก้าปีว่าซั่นแม่เรากำลังเฮ็ดพิธีเจิม เดี๋ยวสิพาพ่อเราไปลองไถเบิ่งนะครับ พาเดียนมาส่งใบเมื่อแล้ว นะครับสามร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับฮอดบ้านเราพอดีเป๊ะผุนเบิ่งรถเราจอดเป็นตับอยู่ พี่คันหนึ่ง ลอตเตอรี่ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปด สี่ เอฟ นะครับอันนี้คุณพ่อเพิ่นซื้อเป็นเงินสดตัวละเซลกาลืมบอกนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับอุปกรณ์สามชิ้นของแถมสองรถพ่วงพูนตั้งเต็มไม้นอน พานนี่จัดตัวไทยลึกยังแกนโลกให้เราเลยนะครับเดี๋ยวสิใส่ขัดไถ่ให้เพิ่น ที่นี่ก็จะพาเราไปลองไทยเบิ่งนะครับ สองสามข้องสี่ห้าข้องมาสั่นอ้ายเพิ่นว่า นี่คุณพ่อเพิ่น เจ้าของรถเด้นะครับเอาเดี๋ยวจังพอกันนะครับเดี๋ยวพาเพิ่นตั้งคัดถ่ายใส่คัดถ่ายก่อนจังสิพาเพิ่นไปลองขับเบิ่งนะครับอ่ะนะครับ
เก่งเก่งทุกอย่างเลย
เรียบร้อยใส่พานแล้ว ว่าสิพาคุณพ่อเพิ่นลองพอแล้วว่านี่ละเฮ็ดเอาพิธีเดี๋ยวสิเลย มันได้ใส่นอนนั่นเนาะ <laughs> มาแล้วนะครับเป็นลูกไส้ แหมลูกไส้หลาวะครับพ่อ ลูกไส้หลาแล้ววะ ไอ้มัน เจิมให้นะครับเฮ็ดพิธีรับรถขับเขาในบ้านนะครับนี่เซากาใส่คัดถ่ายให้แล้วเรียบร้อย ผ่านเป็นสองสี่ห้า F Heavy พัดนะครับ ตัวนี้ละไถลึกยังแกนโลก <laughs> บ่ได้ลองไถดอกอีพอแล้ววะ เราเจิมแล้วแม่เราเจิมให้แล้วเรียบร้อย นะครับ สำหรับโปรโปรโมชั่นนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากซื้อรถยามนี้นะครับ วันอังคารนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับส่งของคุณพี่เกียรติศักดิ์อยู่อำเภอกุชินารายครับจังหวัดกาฬสินธุ์ สิบหกของไอ้ไส้นะครับไอ้เสกสรร <laughs> มาทานกันนะครับ <laughs> ของไอ้เพิ่นอยู่กันทรวิชัยนะครับ มหาสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวทองเสียนะครับ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ผลประเมินยังบ่ทันได้ออก <laughs> นะครับแล้วก็อีกขั้นหนึ่งของไอ้เพิ่นอยู่ทางอำเภอวังหินนะครับจังหวัดศรีสะเกษเทิร์นรถนะครับผลประเมินอนุมัติแล้ว นะครับส่วนวันที่ส่งมอบเดี๋ยวเซลกาแจ้งอีกเทื่อนึงว่ามือใด นะครับ นี่ยังบ่ฮู้
ครับดี
ครับดีป่ะครับ
แห้ง
คัดคัดนิ่มป่ะพี่
คันนิ่มจ้ะ
นิ่มกว่าหาศูนย์ดิ
แต่พอได้ชินสิ
<laughs> บ่มีดับเด้ครับตัวนี้บ่มีดับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ปล่อย
ได้ชิน
หนองโพดแล้วว่าอู้การขันการเลี้ยวการหยังเข้ามานี่คล่องโตหลาย
ของ
คล่องโตกว่าสี่สิบหลายขนาดคล่องคัก
<laughs> พวงมาลัย power ครับตัวนั้นเป็นกึ่ง power ตัวนี้มัน power ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มระบบ
เขาเพิ่มมากแต่ต้องเลี้ยว เลี้ยวเบา
แม่นครับแต่ว่าพออย่าอย่าเลี้ยวสุดเด้อเวลาเลี้ยวให้พอหมุนไปสุดแล้วพอขึ้นมานิดนึง ครับเดี๋ยวมันสิพัง
บ่ต้องให้บ่ให้
ปั๊มมันสิพังครับอย่าให้มันสุด ถ้ามันบ่บิดพอถอยแล้วก็โยกใหม่ครับ ดีกว่าเฮาไปหักสุดเลย มันไปคือเก่าได้นี่เครื่องมันแห้ง
อ่า
กำลังมันได้นะครับรถรถไถมันบ่คือรถปิกอัพ บ่มีดับปล่อยเร็วออกเร็วพอออกเกียร์สี่ก็บ่ดับเด้นี่ ตึ๊ดๆๆๆแล่นไปเลย ครับเออแล้วว่า
เพราะ
จำได้บ่ล่ะ <laughs>
ใจ
ๆเมื่อกี้ถอยเกียร์สี่แล้วนี่
เคยมันว่ารถรุ่นใจเหงาครับ
โอ้ใจยาวแม่นครับแรงบิดมันหลายขึ้น ใจมันยาวขึ้น
ก็ซื้อรถใจเหงาของผมดันดินเนี่ยหนักอับ
นั่นครับ มันหนัก
อับเร็ว รุ่นนี้บ่ดับเด้อท่าน
บ่ดับครับตัวนี้เฮ็ดมาใหม่ หาสิบสองแรงครับ มันก็เฮ็ดงามไปเรื่อยเนาะ เออแล้ว
พอใจพอใจหลาย
โอ้พอแล้วมาทานอย่างนะครับ ลูกเขยกับลูกสาวอยู่เกาหลีนะครับนี่อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมาทานนี่กัน เพิ่นขับขึ้นมารับรถเลยครับพูน ของแถมทั้งงานสวยของแถมทาแล้ว เอานะครับ ประมาณนี้ละ จังพอกันนะครับ วันอังคาร อยู่อำเภอกุชินารายนะครับหน้าโรงงาน น้ำตาลเลยนะครับของไอ้ไอ้เกียรติศักดิ์ ครับวันที่สิบหกไอ้เสกสรรนะครับกันทรวิชัย ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเซลกาแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เซลกานำเนี่ยนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ